ค่ะ ดิฉันชื่อสำอางโพสีค่ะ อายุ 63 ปีค่ะ ก็ทำผ่าตัดดึงหน้าและคอค่ะ แล้วก็ทำเสริมจมูก ทำไมถึงเลือกมาทำศัลยกรรมที่นี่ เพราะเคยทำที่อื่นมาแล้วครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วทำแล้วก็เหมือนไม่ได้ทำค่ะ เหมือนเสียเงินฟรี พอโทรไปถาม เขาก็ปฏิเสธกลับมาค่ะ หลังจากที่ทำแล้วรู้สึกพอใจมากส่องกระจกตัวเองก็ยิ้มอยู่คนเดียว เพราะว่าถูกใจมากค่ะ พบปะเพื่อนฝูงก็ทักว่าดูเด็กขึ้นดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าลังเลค่ะ ที่นี่โปรโมชั่นดีและถูก หมอใจดี คุณเดียก็ใจดีค่ะ ดูแลเราทั้งก่อนทำและหลังทำค่ะ ขอบคุณ ABL ที่ทำให้พี่มั่นใจขึ้นค่ะ